สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้ก็มาเลาะยิงปลานิลคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็มาห้วยบ้านบึงคือเก่านะครับพี่น้อง ห้วยที่มายิงปลานิลดูๆนะครับ มาเลาะเบิ่งปลานิลนะครับ มื้อนั้นมาเบิ่งนะครับ เห็นปลานิลไซส์ใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้นะครับพี่น้อง ยิงพลาดไปนะครับ มื้อนี้พ่อลูกสองก็เลยสิมาเบิ่งอีก มาซ้ำเบิ่งนะครับ ว่าจะมีโตให้เห็นอีกบ่นะครับผม ปลานิลนี่ฉลาดนะครับผม เห็นคนไวนะครับผม ขนาดหลบอยู่ดีๆนะครับผม ใส่เสื้อลายพรางทหารนี่บ่มีผลเลยนะครับ เห็นเบิดเลยนะครับผม นะครับ อาศัยมาเจอครั้งแรกเอานะครับ คันพลาดแล้วก็คือพลาดเลย ปลาขึ้นนะครับพี่น้อง นี่เป็นปลาค่อนะครับ อยู่ห้วยนี่ก็ปลาค่อก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม มื้อนี้ว่าจะมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่นะครับผม ไปชมกันเลยครับ มาพี่น้องนะครับ มีหลุมหนึ่งนะครับ พุ้นหลุมหนึ่ง เดี๋ยวมาเฝ้าเบิ่งนะครับผมว่าปลามันจะเข้าหลุมบ่นะครับ หลุมนี้ใหม่ๆเลยครับ หลุมนั้นก็ใหม่นะครับ แต่ว่าบ่มีโตนะครับ บ่ทันได้เห็นนะครับ เดี๋ยวมาเฝ้าเบิ่งนะครับผม ว่าใช้เวลาดนปานใดมันจั่งสิมานะครับ หรือบางทีก็บ่มานะครับผม บางทีก็ออกไปหม่องอื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเฝ้าเบิ่งนะครับผม บ่มีจั่งใดก็จั่งย้ายนะครับ เนาะ ลึกๆนะครับ ปลาดำลงลึกแล้วนะครับ บ่น่าจะโผล่นะครับ บ่น่าจะโผล่ โผล่บ่ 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 เรียบร้อย หมุนติ้วๆเลย โอ้ ลึกลึกลึก มาแบบลึก จุดน็อกพอดีนะครับพี่น้อง เหลือหลุมนั่นนะพี่น้อง หลุมนี้เก็บไปหนึ่ง นี่นะครับ เข้าจุดน็อกพอดีนะครับผม ยอดครับ เดี๋ยวหาหลุมต่อไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มา 10 นาทีนะครับผม ยืนเฝ้า 10 นาทีมาเลยนะครับ ถ้ามีโตนะครับ บ่ดนนะครับผม เดี๋ยวก็เข้ามาเบิ่งหลุม สำหรับน้าๆมือใหม่นะครับ ที่ยังบ่ทันได้เข้าใจปลานิลหลุมนะครับ เดี๋ยวขอเก็บปลากันนะครับผม เดี๋ยวไปเฝ้าหลุมต่อไปนะครับ มา อู้ ช่อนใส่สวยครับ น็อกกับหม่องเลย <laughs> น็อกคาที่ ใส่ก็ประมาณ 8 ขีดนะครับผม โอ้โห กลืนไม้เข้าไปพร้อมนะครับ มันชักนะครับผม ติดกลางหัวเลยนะครับ เข้ากระบาลเลยนะครับ ปลาเลยชักนะครับ ตัวแข็งเลย เดี๋ยวค่อยเก็บปลากันนะครับผม เดินหาเรื่อยๆ พี่น้อง แล้วก็จุดใดจุดหนึ่งก็จอดเฝ้านะครับ โดน ช่อน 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 ช่อนครับ น็อก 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 โอ้ ขวางผักบุ้งมาเป็นบักหลายเด้ ตาย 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 อยู่บ่เนาะ โอ้ โอ้ ช่อนนะครับผม เดี๋ยวนะ พ่อลูกสองขอดึงขึ้นก่อนนะ เช็คกล้องครับพี่น้อง ย่านพี่น้องบ่เห็นช็อต บ่รู้ว่าโดนใส่นะ น่าจะจังอยู่ นี่นะครับ ใส่เกือบๆ โลนะครับ ใหญ่กว่าแขนนะครับผม <laughs> ปลาจับคู่นะพี่น้อง มีอยู่สองตัวนะครับ โอ้ เข้าคอนะครับผม เข้า นี่นะครับ พอดีนะครับผม ทะลุออก น็อกเลยนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับผม หุ่นน้องก็อยู่หุ่นนะครับผม อยู่กันคนละหม่อง ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับผม สำหรับการยิงปลาของพ่อลูกสองบ้านดอนครับ ยืนฟังอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ขึ้นต้นไม้บ่เก่งนะครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับผม ตรงนี้ จะขึ้นก็บ่ขึ้นนะครับพี่น้อง จะโผล่ก็บ่โผล่ อยู่ลึกๆ นะครับผม อุ้ย โดน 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 ปลาย้อน ปลาย้อน แม่นบ่ พี่ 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 อุ้ย โดนอยู่ครับพี่น้อง ปลาย้อน ใส่บุ ม้วนเข้าอุ้มนี่นะครับ ว้า เชือกคือบ่วิ่งวะ ปลาย้อนสาย อุ้ย โอ้ เข้าในอันนี้แล้วนะครับ สงสัยสิได้ลงน้ำนะ <laughs> ปลาย้อนสายนะครับ เข้านี่ใหม่แล้วพี่น้องนะครับ สงสัยสิได้ลงน้ำ โอ้ ลงก็ลงครับผม เปียกเป็นเปียก เดี๋ยวได้ปลาจั่งขึ้นมาเบิ่งนะครับผมว่าไซส์ส่ำใดนะครับผม พ่อลูกสองลงเลยนะครับผม กำลังจะค่ำนะครับ เดี๋ยวลงเอากันนะครับ ออกแล้วฮะ เจี๊ยบ โอ้ มาแล้วพี่น้อง นี่นะครับ ไซส์สวยอยู่นะครับ นั่นคู่โตหนึ่งอยู่ทางเทิงนะครับ อ้าย โอ้ย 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 อย่าหลุด อย่าหลุด อ้วนตับเลยพี่น้อง สุดยอดครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผม ถ้าค่ำแล้วก็จั่งสิเมือนะครับ เดี๋ยวก็จั่งสิลาพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับ อึ๊บ นี่ครับตัวหนึ่ง มาคู่กันนะครับ สุดยอดครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งแต้มกันอยู่บ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านนะครับผม ไปเลยครับ พ่อลูกสองขอกลับก่อนนะครับผม ฮอดบ้านแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับผมว่าสิได้จักแต้มนะครับ พ่อลูกสองก็บ่ทันได้นับนะครับผม แต่มาเบิ่งกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ปลานะครับ ก็มีปลาช่อนใหญ่สามตัวนะครับ แล้วก็ปลานิลตัวหนึ่งนะครับ ปลานิลใหญ่ เดี๋ยวออกมาเบิ่งนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เริ่มจากปลานิลก่อนนะครับ มีสองตัวนะครับ ตามด้วยปลาช่อนนะครับ ช่อนน้อยนะครับ ปลาช่อนน้อยตัว นี่ครับผม อันนี้สองตัวนี้เป็นคู่กันนะครับ เกี่ยวกันนะครับผม พ่อลูกสองไปเห็นกำลังเกี่ยวกันอยู่นะครับ พ่อลูกสองก็เลยซัดเลยนะครับผม ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับผม ตัวนี้จะอยู่ประมาณโล 5 นะครับผม น่าจะโล 5 นะครับ อันนี้ประมาณ 9 ขีดนะครับ 8 ขีดนะครับ จะไล่ลงน้อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับผม